มารู้จักวัดม่วงกันค่ะ นานาพาเที่ยวพาทุกคนมาวัดม่วงค่ะมาชมประวัติกันค่ะ วัดที่เก่าแก่ที่อยู่คู่จังหวัดอ่างทองมาเป็นเวลานาน สร้างหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธรูปมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ความเชื่อของผู้มีจิตศรัทธา เชื่อกันว่าหากได้เดินมากราบไหว้ขอพร และสัมผัสปลายนิ้วหลวงพ่อใหญ่จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ซึ่งในแต่ละนิ้วของพ่อหลวงก็ประทานพรให้แตกต่างกัน หลายคนจะนิยมมาสัมผัสและขอพรให้ครบทุกนิ้ว จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งตระหนาดภายในวัด ยังมีศาสนสถานที่สำคัญอีกหลายอย่าง จุดเด่นของวัดม่วงคือมีพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีหน้าตักกว้าง 62 เมตร สูง 95 เมตร เทียบกับตึก 32 ชั้น เคยเป็นวัดร้าง ได้เริ่มบูรณปฏิสังขรณ์กลายเป็นวัดที่มีพระสงฆ์ประจำอยู่ และกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพระพุทธศาสนาและชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงในที่สุดกันเลยค่ะ นานาขับรถส่วนตัวมานะคะ พาทุกคนมาวัดม่วงค่ะ วัดม่วงนะคะ ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ ห่างอำเภอเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นไปค่ะไปชมบริเวณรอบๆ ภายในวัดกันค่ะ วัดม่วงเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกานะคะ หากใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแนะนำให้วางแผนการเดินทางล่วงหน้าด้วยนะคะ แรกที่นานาจะพาทุกคนไปนะคะ ไปชมภายในวิหารแก้วค่ะ ไปกันค่ะ ในพระวิหารสร้างด้วยแก้วชิ้นเล็กๆ ระยิบระยับเมื่อเจอกับแสงภายใน ประดิษฐานหลวงพ่อเงินปรางมารวิชัย สร้างด้วยเนื้อเงินแท้ค่ะ องค์แรกของไทยเลยนะคะ และเก็บรักษาสังขารหลวงพ่อเกษม อาจารย์สุโก อดีตเจ้าอาวาสวัดม่วง ผู้บุกเบิกและพัฒนาจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้นะคะ ใครจะมาจังหวัดอ่างทอง ว่ากันว่าถ้าไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดอ่างทองนะคะ ม่วงเป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และถูกปล่อยร้างมาจนได้รับบูรณะสังขรณ์ใหม่ค่ะมาจุดแรกมาวิหารแก้วนะคะ มาขอพรหลวงพ่อนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระขอพรจากวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ มานะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาจังหวัดอ่างทอง มาวัดม่วงค่ะ บริเวณวัดยังมีจุดสำคัญมากมายนะคะ อาทิเช่นศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ที่มีการตกแต่งตัวอาคารตามแบบจีน ให้สักการะบูชาและมีจุดต่างๆ ให้กราบไหว้อยู่ทั่วบริเวณวัดเลยค่ะ วัดนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งที่สอนให้เรารู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะ ทางวัดก็ได้มีการแบ่งโซนวางรูปปั้น บอกเรื่องราวของตัวละครในวรรณคดี รูปปั้นเทพเจ้าจีน รูปปั้นรุกขเทวดา รูปปั้นเกจิอาจารย์ที่สำคัญสำคัญ และสิ่งที่ไฮไลท์นั่นคือ แดนนรกและภูมิสวรรค์นั่นเองจ้าทำได้น่าทึ่งมากโดยเฉพาะร่างเปรตสูงโย่งในแดนนรก ซึ่งเป็นจุดเด่นของลานเลยจ้า ตามนานามานะคะ นานาจะพาทุกคนเดินชมบริเวณรอบๆของวัดนะคะ ที่มีรูปปั้นมากมายเลยค่ะ ตามมาจ้า มาถึงหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วนะคะ บอกเลยสูงตั้งตระหง่านสวยงามมากค่ะ บริเวณรอบๆของฐานพระนะคะ ก็จะปูด้วยหินอ่อนค่ะ เดินสบายไม่ร้อนเท้าด้วยนะคะ ยิ่งช่วงเวียนเทียนนะคะ มีประชาชนบริเวณรอบๆ บริเวณวัดนะคะ มาร่วมทำบุญที่วัดเป็นจำนวนมากค่ะคึกคักน่าดูค่ะ จะพาทุกคนไปขอพรตรงนิ้วของหลวงพ่อนะคะ มาค่ะทุกคน ชมบริเวณรอบๆนะคะ ของหลวงพ่อองค์ใหญ่ค่ะ ร่มรื่นรู้สึกเย็นสงบร่มรื่นมากเลยค่ะลานสวยกว้างสะอาดมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะนานาจะพาทุกคนไปขอพรตรงนิ้วของหลวงพ่อใหญ่นะคะ ขึ้นชื่อว่าทุกคนมาขอพรตรงนี้ก็มาขอพรจากนิ้วนะคะ หลวงพ่อใหญ่ให้ครบ 5 นิ้วนะคะ มาค่ะเขามีที่พักยืนตรงนี้ขอทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอพรอยากได้สิ่งไหน ตรงนี้ขอพรได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนสมพรปรารถนาทุกประการค่ะ